ตอนนี้ครูเพิ่นมาหาอีกนะครับเด้อมารอบสอง <laughs> เป็นไดครู
โอ้ย มีแต่คนทักหา
ครับ
ก็เลยเว้ารายละเอียดให้เขาฟัง
ครับว่าจั่งใดบอกเขาว่าจั่งใด
ก็ว่าสุขภาพมันก็ดี
อา
พวกอิหยังล่ะค่าไตค่าหยังเรามันดีจั่งซี้นะเพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นกรดไหลย้อนเป็นนู่นนี่นั่นก็เลยว่าเออลองกินเบิ่ง
ครับครับ อืม
เขาก็เลยว่าฝากซื้อแหน่
อ๋อฝากซื้อแหน่
อันนี้มันโดนถ้า
อา
ทักไปในเพจเพิ่นมันโดน
อา
พอดีผ่านมาทางนี้ก็เลย
ครับ แวะมาเอาอีกรอบ
แวะมาเอาให้เพิ่น
<laughs> เออ
แต่ว่าไผสิอันนี้มาก็สิถ้าโซนเดียวกันก็สิรับให้อยู่ดอกนำอ้อมๆแอ้มๆเจ้าของนั่นอยากให้
เออ ครับอืมนี่เด้อครับเดี๋ยวเอา
พวก ญาติ เพิ่นกินน่ะนะ
ครับ
ก็อีกหลายคนอยู่เดะบ่ทันได้เอาไปให้อยู่ทางบ้านก็หลายอยู่ทางอุบล
เออๆ ครับผม
ทั้งเอื้อยทั้งใดก็มีแต่คนป่วยคือกันนี่ล่ะแต่ว่าบ่ทันผั้นบ่ได้ถือไปมื้อนี้เมือ
อ๋อเที่ยวนี้ก็เลยแวะมาเอาให้
ก็แวะมาแหล้วเพราะว่า ก็ว่าสิเอาไปให้เขาอยู่ทางโรงเรียน
อ๋อครับผมครับ
ก็บ่ได้เอาหยังเพิ่นดอกเพราะว่าต่างทำบุญไปนำ
ครับ
เรามาอยู่แล้วจั่งซี้นะ
ครับ
ก็มาเบิ่งเพิ่นก็ออเดอร์เพิ่นยังหลาย
แม่นครับในเพจนี้ยังเพียบเลยครับบ่ได้มารับเอา
รถบ่ทันมาเอา
<chuckles> ครับ
จ้ะ
โอเคครับ
ขอบคุณหลายๆที่มาช่วย กินอันนี้ลองเบิ่งเพื่อสุขภาพดีนำกันค่ะ
ครับ ครับโอเคครับขอบคุณครับ
จ้ะ ค่ะ